ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เหมาสอง สิงห์เล็งสองเซนเตอร์ใหม่ใช้ยืนคู่กันซีซั่นหน้า เดอะมิเรอร์สื่อดังแดนผู้ดีตีข่าวรายงานว่าเชลซีได้เตรียมทุบคลังเซ็นสัญญาคว้าตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟมาร่วมทัพรวดเดียวสองคนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจัดการเล็งไปที่ลูอิส ดังของไบรตันแอนด์โฮป อัลเบียนและจอห์น สโตนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งน่าจะมีค่าตัวรวมกันแต่หลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์เป็นที่ทราบกันดีว่าเชลซีภายใต้การคุมทัพของแฟร้งค์ แลมพาร์ดกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในแนวรับเนื่องจากไม่มีนักเตะคนไหนที่เชื่อใจได้ทำให้จำเป็นต้องมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟฝีเท้าดีเข้ามาเพิ่มซึ่งชื่อของดังก็โผล่เข้ามาในลิสต์ทันที โดยถูกประเมินค่าตัวไว้คร่าวๆที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ในขณะที่สโตนนั้นก็ไม่น่าจะมีราคาที่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เช่นกันสำหรับดังนั้นถือเป็นแข้งกำลังหลักของไบรตันมานานแล้วและได้รับความสนใจจากหลายๆทีมใน Premier League ตรงกันข้ามกับสโตนที่เคยถูกเป๊ปกวาร์ดิโอลาซื้อมาจากเอเวอร์ตันโดยค่าตัวที่สูงปรี๊ดถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่กลับโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงหนึ่งปีหลังสุดและต้องตกเป็นตัวสำรองแบบยาวๆ สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม หนึ่ง Official บาร์เซโลนาเด้งเซเตียน บาร์เซโลนาแถลงแยกทางกับกีเก้เซเตียนอย่างเป็นทางการโดยระบุว่าจะดำเนินการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยเซเตียนใช้เวลาในถิ่นคัมป์นูเพียง แปด เดือนเท่านั้นหลังเข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา สอง Official สโต๊กเซ็นฟรีจอห์นโอบีมิเกล สโต๊กซิตี้แห่งศึกแชมเปี้ยนชิพบรรลุข้อตกลงคว้าตัวจอห์นโอบีมิเกลมิดฟิลด์ชาวไนจีเรียวัย สามสิบสาม ปีร่วมทัพอย่างเป็นทางการภายใต้สัญญายาวหนึ่งปีแบบไร้ค่าตัวหลังจากที่โอบิมิเกลแยกทางกับแทบซอนสปอนในตุรกีเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สาม Official อาลีอูตราโอเร่ดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บเลเวลกอง อาลีอูตราโอเร่มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปีสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพกองในลีกรองแดนน้ำหอมภายใต้สัญญายืมตัวจนสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด สี่ Official อาร์เซนอลปล่อยแมตต์สมิธมิดฟิลด์ดาวรุ่งให้สวินดอนยืมตัว สวินดอนทาวน้องใหม่ในศึกลีกวันบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแมตต์สมิธมิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปีจากอาร์เซนอลภายใต้สัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล ห้า ข่าวฟุตบอลยุโรปลือเมสซี่แจ้งบอร์ดต้องการย้ายทีมซัมเมอร์นี้ลีโอเนลเมสซี่สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย สามสิบสาม ปีแสดงความประสงค์ต่อบอร์ดบริหารของต้นสังกัดว่าต้องการย้ายทีมทันทีในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ทันทีโดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมตามการรายงานของเอสปอเต้อินเตอร์ราบิโอสื่อในบราซิล หก ข่าวฟุตบอลยุโรปบาร์ซ่าพาตัดทีมจ่อขายนักเตะอ่าน รายงานจากสปอร์ตสื่อในสเปนระบุว่าบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาวางแผนที่จะผ่าตัดทีมชุดใหญ่หลังความพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขาดลอย แปดต่อสอง แต่ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ต้องปล่อยบรรดาแข้งตัวหลักในทีมชุดนี้ออกไปเสียก่อน เพื่อระดมเงินทุนซิลแข้งใหม่เสริมทัพ โดยรายงานดังกล่าวระบุว่ามาร์คอันเดแทสเตเกน เคมองลองเล่ แฟรงกี้เดยอง และเลียโนเลเมสซี่ คือสี่แข้งในชุดใหญ่ปัจจุบันที่พวกเขาต้องการเก็บไว้เท่านั้น ขณะที่บรรดาแข้งที่พวกเขาต้องการปล่อยตัวอย่างแน่นอนได้แก่ เนโต ซามูเอล อุมติตี จูเนียร์ อีวาน ราคิติช ราฟินยา อาร์ตูโร วิดาล ฟิลิเป้ คูตินโญ รวมไปถึงเคราปิเก้ เซคิโอ บุสเกต จอร์ดี้ อันบา และลุยส์ ซัวเรส นอกจากนี้ชื่อของเนลสัน เซเมโด อองตวน กริสมัน อุสมาน เดมเบเล่ และเซจิ โรเบโต ก็อยู่ในข่ายเช่นเดียวกัน เจ็ด ข่าวฟุตบอลยุโรป ยูเวนตุส เล็งลากาเซตและคิมเนส สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่ายูเวนตุสที่เพิ่งได้ตัวอันเดียปิโลนั่งแท่นกุนซือ มีอเล็กซองลากาเซตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเก้า ปีของอาร์เซนอลเป็นเป้าหมายเสริมทัพลำดับต้นๆในซัมเมอร์นี้ โดยชื่อของดาวยิงรายอื่นอย่างราอูลคิมเนสของวูฟแฮมตัน ดูวานซาปาต้าจากอาตาลันตา อัลบาโรโมราตาของแอตเลติโกมาดริด อาคาดิอุสเมลิกจากนาโปลี และเอดินเซโกของโรมาอยู่ในข่ายเช่นเดียวกัน แปด ข่าวลิเวอร์พูล หงแดงยังเคี่ยวไม่ขอจ่ายค่าตัวเตียโก้ถึง สามสิบ ล้านยูโร การ์เดียนสื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการตัวเตียโก้อัลคันตารา มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีจากบาเยิร์นมิวนิกไปร่วมทัพ แต่ไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าตัวให้กับทัพเสือใต้สูงถึง สามสิบ ล้านยูโร อย่างที่พวกเขาต้องการโดยหวังว่าบาเยิร์นจะลดราคาดีลแข้งรายนี้ลงจากเดิม แม้ว่าก่อนหน้านี้ อาร์ เอ็ม ซี สื่อในฝรั่งเศสจะชี้ว่าดีลดังกล่าวใกล้จะลุล่วงเต็มทีแล้วก็ตาม เก้า ข่าวลิเวอร์พูล เนโก้วิลเลียมซีลสัญญาใหม่หง เนโก้วิลเลียมส์ดาวรุ่งชาวเวลวัย สิบเก้า ปีบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล โดยจะทำให้เจ้าตัวอยู่โยงในถิ่นแอนฟิลด์ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า สิบ ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีแดงเล็งดิบาล่าหลังยูเวนตุสต้องการขายแข้งรายนี้ออกจากทีม กัซเซตตาเดลสปอร์ตสื่อในอิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสได้แจ้งกับเปาโดดิบาล่ากองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบหก ปี ว่าพวกเขาต้องการขายเขาออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงขยายสัญญาฉบับปัจจุบัน ที่เหลืออีกแค่ สอง ปีออกไปต่อได้ โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์มีชื่อเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของดิบาล่าไปครอง ภายใต้มูลค่า เก้าสิบ ล้านยูโร สิบเอ็ด ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืบหน้าล่าสุดผีแดงและซานโช สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าเจดอนซานโชวันคิดวัย ยี่สิบ ปี พร้อมที่จะแสดงท่าทีชัดเจนต่อบรูเซียดอร์ทมุนด์ทันทีว่าต้องการย้ายออกจากทัพเสือเหลือง หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอในระดับที่สมน้ำสมเนื้อให้กับต้นสังกัด หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ